ละครชีวิตรัก เจ้าหญิงไร้สถานะตอนที่3ยาสุมินได้วิ่งหนีเจ้าชายมาตินออกมาจนหมดแรงเป็นลมเธอรู้สึกตกใจมากในชีวิตไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เจ้าชายเฮนริกเองผ่านมาเจอเข้า ใครกันน่ะ หรือจะเป็นผู้หญิงเอเชียที่เรานัดมา เจ้าชายนึกว่ายาสุมินเป็นคู่ควงที่ซื้อตัวมาจึงพาตัวเธอขึ้นมาบนห้องบรรทมพอหญิงสาวฟื้นก็ร้องลั่น อย่านะแกจะทำอะไรฉันน่ะไอ้บ้าปล่อยฉันนะคิดจะทำอะไร ไอ้บ้านี่เธอว่าฉัน ว่าไอ้บ้าอย่างนั้นเหรอ เป็นบ้าได้ไง ใช่นะสิก็แกจะปล้ำฉัน จะให้ฉันสรรเสริญเยินยออะไรแกฉันจะไปจากที่นี่แกเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ระดับฉันน่ะเหรอจะต้องปล้ำผู้หญิงอย่างเธอ ระดับไหนก็ปล้ำได้ไม่อย่างนั้นจะพาตัวฉันมาที่นี่ทำไม เมื่อกี้นี้ฉันตีหัวแกแตกไปแล้วนี่ ให้ตายเถอะนี่เธอเมายาหรือยังไงกัน ใครเป็นคนส่งเธอมาให้ฉันเนี่ย ฉันไม่ได้ถูกใครส่งมาทั้งนั้นแหละ อย่ายุ่งกับฉันนะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยฉันที หญิงสาวตกใจออกอาการขวัญเสียเสียสติมีท่าทีหวาดระแวงเจ้าชายเฮนริกจึงปล่อยให้เธอได้พักเพื่อสงบสติอารมณ์ เฮนริก อ้าวพี่ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมพี่ถึงได้หัวแตกแบบนั้นน่ะ อย่าไปสนใจเลย ฉันแค่จะถามว่าเห็นผู้หญิงไทยตัวเล็กๆวิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างไหม ผู้หญิงไทยอย่างนั้นเหรอ ใช่ สวยๆตัวเล็กๆมันตีหัวฉันแล้วก็วิ่งหนีมาทางนี้ ถ้าเห็นแล้วก็บอกฉันด้วย ไม่เห็นหรอกพี่มาติน ถ้าเห็นอย่าลืมบอกนะ พี่จะทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเหรอ มันตีหัวฉัน ฉันก็จะจัดการมันให้เด็ดขาดนะสิ มีใครบ้างในประเทศนาดาวกล้าตีหัวเจ้าชายมาติน ช่างรนหาที่ตายเหลือเกินนะผู้หญิงคนนั้นพี่ไปทำอะไรเขาเข้าล่ะเขาถึงได้ตีหัวพี่ ฉันจะไปทำอะไรมันก็ฉันซื้อตัวมันมาถ้าฉันไม่นอนกับมันแล้วฉันจะซื้อมันมาทำไม พอฉันเดินเข้ามาหามันมันก็ตีหัวฉันเลยเนี่ย พี่จะลงโทษเขารุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันก็จะฆ่ามันนะสิ เสียศักดิ์ศรีเสียหน้า ใครที่มันบังอาจทำเจ้าชายมาตินฉันก็จะจัดการขั้นเด็ดขาด สวยขนาดนั้นพี่จะฆ่าได้ลงคอเลยเหรอพี่มาติน แกรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนั้นมันสวย อ๋อ ก็ระดับที่พี่ซื้อตัวมาก็ต้องสวยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคนอย่างเจ้าชายมาตินซื้อผู้หญิงหน้าตาไม่ดีมาด้วยเหรอ ก็สวย สวยมาก แต่ทำยังไงได้ล่ะ ก็ฉันทำมันหลุดมือไปแล้วนี่ ทำได้แค่เพียงลากตัวมันกลับมา ห้ามให้มันเป็นของคนอื่นเท่านั้นแหละ ผมไม่เจอหรอกพี่มาติน ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะ ตามสบายเถอะ เดี๋ยวพี่จะให้คนควานหาตัวมันมาให้ทั่ววังเลยคอยดู ขอให้โชคดีนะพี่ชาย เจ้าชายเฮนริกกลับขึ้นมาบนห้อง ยาสุมินยังคงมองเขาอย่างหวาดระแวง ฉันไม่คิดจะทำอะไรคนที่ไม่เต็มใจนอนกับฉันหรอกนะ คิดว่าเจ้าชายอย่างฉันจะปล้ำผู้หญิงได้ลงคอหรือไง จริงนะคะ พี่มาตินเขากำลังออกตามหาเธออยู่ ฉันปล่อยตัวเธอไปตอนนี้ไม่ได้ อย่าให้เจ้าชายมาตินมาเอาตัวฉันไปนะคะ เจ้าชาย เธอจะให้อะไรเป็นการตอบแทนฉันล่ะ เธอตีหัวพี่ชายฉัน และยังจะให้ฉันช่วยเหลือเธออีกอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่มีอะไรจะตอบแทนคุณหรอกค่ะ แค่อยากให้เจ้าชายมีมนุษยธรรมเท่านั้น ไม่มีอะไรจะตอบแทน งั้นก็ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องช่วยเธอ เจ้าชาย ได้โปรดเถอะนะคะ อย่าทำแบบนี้เลย ฉันไม่เต็มใจที่จะเป็นของใครทั้งนั้น เอาล่ะ เอาล่ะ ไม่ต้องบีบน้ำตา ฉันมีเรื่องให้เธอช่วย ถ้าเธอยอมช่วยฉัน ฉันก็จะช่วยเธอ อะไรล่ะคะ ฉันยอมหมด ฉันยอมได้ทุกอย่าง ตอนนี้ฉันต้องหมั้นกับเจ้าหญิงสมิลา แล้วฉันต้องทำยังไงคะ เจ้าชายจะหมั้นกับเจ้าหญิง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวฉัน เธอต้องเล่นละครเป็นคนรักของฉัน เพื่อตบตาคนทั้งประเทศนาดาว ตบตาสมิลา และตบตาเสด็จแม่ของเราด้วย อะไรนะคะ ฉันจะบอกแม่ว่าฉันมีแฟนแล้ว และเธอกำลังท้องอยู่ ฉันไม่สามารถที่จะแต่งงานกับสมิลาได้ เจ้าชาย มันเรื่องใหญ่นะคะ ถ้าหากโดนจับได้ เราจะทำยังไง ไม่มีวันนั้นหรอกนะ ไม่มีใครเขาจับได้ง่ายๆหรอก ถ้าเรื่องนี้แดงขึ้นมา เจ้าชายลอยลำ ไม่มีใครเอาโทษเจ้าชายได้ แต่ฉันอาจจะต้องโทษ เผลอๆฉันอาจจะถูกประหารก็ได้นะคะ เจ้าชาย คิดมากนะ เธอก็เล่นละครให้มันแนบเนียนสิ ใครมันจะไปจับได้ง่ายๆขนาดนั้น กว่าที่จะโดนจับได้ สมิล่าก็คงทนไม่ไหว ไม่ยอมมั่นกับฉันแล้วล่ะนะ แล้วพระราชินีจะยอมรับฉันล่ะคะ ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ราชินีจะยอมรับให้ฉันเป็นแฟนกับเจ้าชายเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะบอกแม่ว่าเธอมีลูก แล้วเธอก็เป็นลูกสาวประธานาธิบดีประเทศซาเมียนด้วย ประเทศซาเมียน ใช่ ประเทศซาเมียน เธอจะได้ดูเหมาะสมกับการเป็นคู่ควงของเจ้าชายหน่อย ถ้าบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงไทยธรรมดาธรรมดาที่ถูกส่งมาขายตัวให้พี่มาตินแล้วก็ ใครมันจะไปยอมรับ เจ้าชายคะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดมีคนถามรายละเอียดฉัน ว่าประเทศซาเมียนเป็นยังไง ฉันจะตอบว่ายังไง ไม่มีใครเข้ามาถามรายละเอียดขนาดนั้นหรอกนะ เธอจะต้องเล่นละครให้เก่ง เธออยากจะเสี่ยงเล่นละครไปกับฉัน หรือจะเสี่ยงถูกฉันส่งตัวให้พี่มาตินกันล่ะ ฉันจะพยายามค่ะ ฉันไม่อยากถูกส่งตัวให้เจ้าชายมาติน ดี ถ้าเธอทำงานนี้สำเร็จ ฉันจะส่งเธอกลับประเทศไทยพร้อมเงิน10 ล้านบาท ขอบคุณนะคะเจ้าชาย อันดับแรกเราต้องพยายามเป็นข่าว ข่าวอะไรคะ ก็เป็นข่าวว่าฉันเป็นแฟนกับเธอไปไหนมาไหนด้วยกันนะสิ แน่ใจนะคะว่าเจ้าหญิงอ่ะเขาจะไม่จัดการกับฉันก่อน เพราะว่าสมิล่าเขามีคนรักอยู่แล้วนะสิ แต่เขาทิ้งคนรัก เพื่อมามั่นกับฉันเพราะต้องการตำแหน่งราชินี ยาหยีฟังแล้วรู้สึกแปลกๆกับความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ เจ้าหญิงสมิล่าเดินผ่านมาเข้ามาเจอพี่ชายเขาพอดี พี่มาติน เป็นอะไรคะ หน้าตาไม่ดีเลย เห็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งวิ่งผ่านมาแถวนี้มั้งไหมน้องหญิง ไม่ค่ะ ไม่เห็นใครทั้งนั้น แล้วนี่พี่ไปทำอะไรมา ทำไมหัวพี่มีแผล พี่โดนนางผู้หญิงคนนั้นมันทำหัวแตกนะสิ ใครกัน ใครบังอาจตีหัวพี่ชายของฉัน เอาไว้พี่ลากตัวมันกลับมาได้ก่อน แล้วน้องหญิงค่อยจัดการกับมัน พี่ละโมโหนัก ถ้าเจอมันแล้วก็ พี่จะสั่งประหารมัน สับมันเป็นหมื่นๆชิ้นเลยคอยดู เจ้าชายมาตินพระเนตรวาวโรจน์ด้วยความโกรธแค้น ถ้าเจอยาหยีเมื่อไหร่แล้วก็จะจัดการให้หนัก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าหญิงไร้สถานะค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ